สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับวันนี้ LINE Cookie Run ครับอัปเดต season ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแบบว่าปิดเซิร์ฟนานมากนานจริงๆครับเพราะว่าปิดทีเป็นวันเลยครับแหมแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับถ้าเพื่อนๆนะครับ log in เข้าเกมในช่วงนี้ก็จะได้รับคริสตัลไฟฟรีๆครับ200 เม็ดเลยทีเดียวครับ100 เม็ดมาจากการฉลองการอัปเดต season ใหม่แล้วก็อีก100 เม็ดก็คือเป็นการขอโทษที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ช้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับเข้าเกมด่วนครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เล่นคุกกี้รันมานานเนี่ยมาเล่นกันเพราะว่าคะแนนตอนนี้ครับ reset ใหม่แล้วก็ด่านนะครับ episode 1 2 3 4เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมก็มาฝึกไปด้วยกันนะครับจะได้สนุกไปด้วยกันแน่นอนโอเคครับมาดูกันครับว่าในแต่ละอย่างที่ season ใหม่อัพมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมอันนี้เป็นหน้า interface ใน episode 1นะครับผมอ่ะ เห็นไหมครับก็คล้ายๆเดิมเกือบทุกอย่างนะแต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยทำให้เราสะดวกในการเล่นมากขึ้นอย่างเช่นอันนี้ครับในการเลือก path ที่2นะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยเป็นการเลือก path ที่2นะครับผมสมมติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันแล้วก็ combo ของฉันครับ เราเลือก combo ได้จากตรงนี้แล้วก็อีเวนต์ชวนเพื่อนนะครับ reset ใหม่เช่นกันครับเพียงเพื่อนๆนะครับชวนครบ50คนเนี่ยก็ได้รับคริสตัลไปอีก100เม็ดนะครับผมตอนนี้ผมชวนไปแล้ว5คนครับชวนโชว์ก็ได้1ดอก รวมเป็น6แล้ว ก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยชวนได้เต็มที่น่าจะ30คนมั้งครับผมเราก็ชวนแค่2วันเท่านั้นก็จะได้100เม็ดแล้วส่วนใครที่ยังไม่มีลายผีแบบนี้ก็ไปหาดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นคะแนนด่านหนึ่งนะซึ่งคะแนนเนี่ยก็ปรับสมดุลแล้วนะครับผม อย่างมากก็100 ล้านไม่ถึงหรอกอันนี้เป็นคะแนนเก่าสำหรับคนที่ยังไม่เล่นนะให้ดูคะแนนปัจจุบันที่ตรงนี้ครับผมดูให้ดูก็ได้ เห็นไหมครับว่าที่1ยังแค่69ล้านเท่านั้น ก็คือว่าสิ่งที่มาพร้อมกับการอัปเดต season ใหม่ก็คือคุกกี้ตัวใหม่นั่นเองครับมาพร้อมกันถึง2ตัวด้วยกันครับก็คือคุกกี้รสไดโนเสาร์นะครับผมอันนี้ต้องมีเพื่อน333คนในการปลดล็อกนั่นเองครับผมมีไม่พอครับไม่เป็นไรแล้วก็คุกกี้ตัวหนึ่งเป็น rare item มากครับก็คือคุกกี้นางฟ้าทะเลครับผมมันไม่สามารถใช้คริสตัลซื้อได้ครับเราต้องใช้หัวใจลูกเพลิงเนี่ยแลกมันมาครับต้องเก็บสะสมให้ได้100ชิ้นครับถึงจะแลกมันมาได้ครับไอหัวใจเพลิงเนี่ยมาจากไหนก็มาจากไอกล่องปริศนาสีรุ้งนะครับผมมันจะมีโอกาส drop ได้นะครับผมซึ่งได้ยากมากยากมากจริงครับผมเล่นมาโอ้โหตั้งนานครับยังไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าได้25ชิ้นเนี่ยก็แลกกุญแจได้10ดอก50ชิ้นก็ตั๋วนะแล้วก็75ชิ้นได้25คริสตัล100ชิ้นครับผมแน่นอนครับคุกกี้ระดับ L ตัวใหม่ครับคุกกี้รสนางฟ้าทะเลนั่นเองครับก็ขอให้เพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วละกัน ส่วนคุกกี้รสไดโนเสาร์เนี่ยความสามารถของมันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันเนอะจะได้ละเอียดหน่อยนะครับผม มาดูสมบัติกันครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ในช่องจัดการสมบัติครับมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ ตรงนี้ครับผมมันจะมีประเภทบอกครับ มันทำให้เราหาสมบัติได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเนี่ย สมบัติจำพวกแม่เหล็กครับ เมื่อเรากดเลือกนะครับ มันจะมีสมบัติจำพวกแม่เหล็กเด้งขึ้นมาบนสุดหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยแม่เหล็กทุกอันเลยเห็นไหมครับแม่เหล็กขนาดจิ้วแม่เหล็กขนาดใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นสมบัติพวกเหรียญนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับว่าเป็นสมบัติบวกเหรียญทั้งหมดครับอันนี้ก็เป็นชีสเค้กตู้เซฟไดนาไมต์แล้วก็กระถางเวทมนต์อะไรเงี้ยกล้วยเก้ยนะครับผมมันจะเรียงตั้งแต่ อันดีๆมั้งอันติดวิงนั่นแหละ ช่วยขึ้นจากหลุมครับอันที่ดึงหลุมนั่นเองครับผม อันนี้เหรออันนี้ดึงหลุมด้วยเหรอวะ เอ๊ะงงเว้ยเฮ้ยเรียงผิดวะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าแปลผิดวะเนี่ย น่าจะฟื้นคืนชีพ อ๋อช่วยขึ้นจากหลุมหรือฟื้นคืนชีพนะครับผม มันมีคืนชีพอยู่บรรทัดที่2ครับโอเคให้อภัยครับ มันอยู่ในเครือเดียวกันนะครับโอเค อันต่อไปพลังครับผมก็บวกเลือดนั่นเองครับพวกฟื้นพลังนั่นเอง ก็มันจำแนกเป็นหมวดหมู่ทำให้เราหาได้ง่ายขึ้นนั่นแหละโอเคไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ ส่วน นี่ครับ สักครู่นะครับผมมันมีระบบใหม่ขึ้นมาครับระบบใหม่ครับอันนี้ก็คนที่ดูเกาหลีก็น่าจะเห็นกันแล้วนะแป๊บหนึ่งครับเข้าผิด ก็คือว่าสมบัติที่ไม่ติดวิงนะสามารถทำให้ติดวิงได้ 100% เลยครับแต่ว่าเราต้องเสียถึง100คริสตัลนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนลึกลับครับผม สักครู่นะสมมุติว่าผมต้องการทำชิ้นนี้ให้ติดวิงนะครับผม อันนี้มันไม่ติดวิงไงถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือไร้ค่าหรือว่าทนใช้ไปใช่ไหมแต่ว่าในตอนนี้ครับถ้าเราแบบว่าอยากให้มันติดวิง 100% ครับเราต้องหาคริสตัลมา100ชิ้นกับชิ้นส่วนลึกลับ100ชิ้นครับเราจะทำให้มันจะไม่ใช่100ชิ้นขออภัย 1,000 ชิ้นนะครับผมก็จะทำให้ชิ้นนี้ติดวิงได้ 100% ครับเพียงกดแค่อันนี้ครับกดตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันจะใช้คริสตัล100แล้วก็ชิ้นส่วนลึกลับ 1,000 อันครับเราก็จะได้สมบัติติดวิงตามต้องการครับตอนนี้ยังกดตกลงไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีชิ้นส่วนลึกลับเลยแต่ว่าชิ้นส่วนนี้หาได้จากอะไรรู้ไหมครับ หาได้จากสมบัติที่วิวัฒน์แล้วไม่ติดวิงหรือว่าติดวิงก็ได้ครับเห็นไหมครับผมถ้าผมกดสกัดชิ้นนี้เราจะได้ชิ้นส่วนลึกลับถึง63ชิ้นกับผงเวทมนต์ 2,000 กว่าแต่ว่า ถ้าเราเอาสมบัติ EVO ขอบเหลืองมาย่อยนะครับมันจะไม่ได้ชิ้นส่วนลึกลับนะครับผมเห็นไหมไม่ได้ครับ เอาอันที่ติดวิงมา ไอ้นี่ก็ได้ครับเห็นไหมมันจะได้หมดครับเพราะฉะนั้นถ้าอันไหนไม่ต้องการจริงๆเนี่ยเราย่อยไปเลยครับสมมติอย่างเงี้ย ย่อยไปครับได้119อัน นี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้นะ เนี่ยก็สะสมให้ได้1,000 ชิ้นครับเราก็จะทำให้ได้สมบัติที่ติดวิงตามต้องการได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่ครับที่เรามีนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นระบบใหม่ของเกมนะครับผมใช้ได้เลย ส่วนสมบัติที่วิ่งเยอะๆเนี่ยไม่ต้องตกใจครับ อันนี้เป็นID ที่ Line Cookie Run เนี่ยสนับสนุนผมนะครับผมไม่ต้องตกใจว่าผมโกงหรือเปล่าไม่ได้โกงครับผม อันนี้ยืนยัน 100% ครับ ไม่ก็ถ้าใครแบบว่าคาใจเนี่ยแจ้งแบนได้เลยครับ ผมยินดีให้แจ้งแบนครับ บริสุทธิ์ใจนั่นเอง โอเคมาดู episode ต่างๆกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น map รวมครับผมก็เร่าร้อนกันเลยทีเดียวครับ มีมังกรซะด้วย ด่านทุกด่านเปลี่ยนหมดนะครับผม เปลี่ยนหมดทุกด่านครับ เดี๋ยวผม sample สักด่านแล้วกัน แต่ว่าด่านหอคอยขึ้นน้ำแข็งเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนนิดหน่อยครับ สมบัติโจรสลัดเนี่ยเปลี่ยนนิดหน่อยเท่านั้นครับผม ลองเล่นด่านนี้แล้วกัน episode 3ครับผม นี่ ก็เล่นกันมาสัก หน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมคนก็เริ่มทยอยกันเล่นครับ ในช่วงนี้ครับ เปิดใหม่สดๆร้อนๆครับผม มาดูด่านกันเลยก็ได้อะ review อะไรดีวะ <laughs> ไม่อยาก review ทุกด่านมันเสียเวลาไงลองดูด่านนี้เล่นๆแล้วกัน สมบัตินะครับผมใช้มั่วเลยแล้วกันครับ จะได้จบไวๆครับผม ก็คือด่าน episode 3นะเปลี่ยนแน่นอนครับผม เปลี่ยนเยอะด้วยครับ นี่ สาวเจ้าป่าเลยครับ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย นี่ครับผมเอาช็อกโกดอปมาลุยครับผม เห็นไหมครับว่า episode 3เนี่ยแค่เปิดเกมเข้ามาเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เฮ้ยอะไรบินวะเมื่อกี้ กลัวนะเว้ย มังกรนั่นเองครับผม ก็ ตอนนี้ผมก็เล่นผ่านคอมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ iPad ที่ใช้ถ่ายคุกกี้รันเป็นหลักเนี่ย ไม่อยู่แล้วครับ พี่สาวเอาไปใช้แล้วครับผม ก็เลยต้อง cast บนคอมตลอดนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆสังเกตหรือเปล่านะว่าผม cast บนคอมมาตั้งนานแล้วเนี่ย นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าคลิปทำคะแนนจะได้ทำหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเล่นในคอมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้จะ review ให้ดีที่สุดแล้วกัน ก็สำหรับใครที่อยากดูด่าน1ด่าน2ด่าน3นะ ก็ ในคลิป review ตอนที่ผม review เกาหลีเนี่ยไปดูได้ครับ ถ้าผม review แบบเดิมมันจะเหมือนเดิมกันเกินไปไง อันนี้ก็อยากให้รวบรัดที่สุดครับ เห็นไหมครับว่าด่านไม่เหมือนกันครับผม ก็ถือว่าแปลกตาเลยแล้วก็ เร้าใจแน่นอนครับ แปลกใหม่ครับ ไม่จำเจแน่นอน เพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนเก่าๆมาเล่นกันครับ ชวนกันเยอะๆนะครับผม แจกตั้ง200คริสตัลครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาครับ อย่างที่บอกไปครับ ระบบใหม่ ระบบใหม่เอ่ยอะไรเงี้ย ส่วนคุกกี้ไดโนเสาร์ครับ อย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยวผมจะ review คลิปต่อไปแล้วกัน อ้าว แล้วทำไมผมหลบหอกทำไมวะเนี่ย โดดหลบเล่นซะงั้น แล้วก็ booster ครับ หลังจากที่เกมอัปเดตใหม่นี้ก็ปรับสมดุลครับผม ไม่ใช่แค่ความสามารถของ สมบัติที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่นพวกกุญแจกีวีเนี่ย speed ลดลง แล้วก็เพิ่มเลือดน้อยลง ไอ้พวกเยลลี่หมีหรือว่าคะแนนต่างๆที่ได้มาจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ปรับให้น้อยลงนะครับผม คะแนนมันจะได้ไม่เฟ้อนั่นเองครับ โอเคไหมครับ วิ่งตั้งนานครับ 7 ล้านครับ เป็นซีซั่นที่แล้วเนี่ยแป๊บเดียวครับ 100 ล้านต่างกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเอาคะแนนจากซีซั่นที่แล้วมาเทียบไม่ได้แน่นอนครับ โอเค อันนี้ผมก็ใส่สมบัติพลังแม่เหล็กมั่วๆเลยครับ ดูดมันดีครับผม ชอบดูด เมื่อกี้โดดข้ามทำไมวะเนี่ย โดดข้ามตลอดเลย อ๋อ มีฟื้นครับผม อ๋อ ลืมไปครับ ใส่กระป๋องบ้าอยู่ครับผม กระป๋องฟ้าเนี่ย มันจะฟื้นพลังให้ 110 หน่วยนะครับ หมายถึงไอ้ 110 หน่วยเหรอวะ ซีซั่นใหม่มัน 110 หรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ครับผม โอเค ช่างมัน น่าจะไม่ 110 ครับ ลืมไปครับ ไม่เป็นไรครับ ก็คือมันปรับทุกอย่างให้มันสมดุลขึ้นนะ นั่นแหละครับ โอเค โอ้ยด่าอะไรเนี่ย ไม่ค่อยชินเลยครับ ถ้าใครมาเล่นครั้งแรกไม่ชินแน่นอน แต่บอกเลยครับ ไม่ยากครับ ด่านนี้เห็นว่าปรับให้ง่ายลงด้วยซ้ำครับผม โอเค คะแนนก็ 14 ล้านเท่านั้นครับ อันนี้ก็ไม่ได้กด booster ใดๆครับ booster พลังงานลดช้าก็ไม่มี ก็คือ booster ใน ซีซั่นใหม่ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้ นี่ครับ เมื่อเราเล่นด่านอะไรก็ตามครับ มันจะได้เข้าร่วมการแข่งขันลีกด้วยครับ ลีก ไม่ใช่ลีก ขอไป ลีกนะครับผม อันนี้ครับ เห็นไหมครับ มีอันดับลีกอยู่นะครับผม แล้วก็มันจะคิด ยังไงวะ ดูกัน แป๊บนึงนะครับ ลีกอยู่ไหนวะ มันจะมีกฎอยู่เนี่ย ผมตาลายวะนี่ครับ เปิดตัวการแข่งขันแบบลีกนะครับผม เนี่ย โหมดลีกจะเริ่มขึ้นทุกวันจันทร์และพฤหัสตอน1ทุ่มนะครับผม เพียงทำคะแนนนะครับ จะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติแบบเมื่อกี้ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดลีกลงเนี่ย จะได้รับเหรียญรางวัลนั่นเองครับ ตามลำดับที่ได้ครับ โอ้ย เจ๋งมาก แจ่มเลยใช่ไหมล่ะ ระบบใหม่ครับ อันนี้ครับ มีเคล็ดลับบอกครับ สำหรับมือใหม่ก็ว่าได้นะครับ เคล็ดลับขึ้นโบนัสหมีนะครับผม มันก็บอกครับว่าทำยังไง อันนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับพวกสมบัติธาตุนะครับผมว่าทำอะไรได้บ้าง คนที่เป็นมือใหม่ก็ยังไม่รู้ไง นี่ครับผม ปุ่มช่วยเหลือจะไม่ปรากฏเมื่อพลังงานน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ ทิปจากเหล่าปรมาจารย์นะฮะ นี่ครับ คุกกี้กวนอูกับถ้วยชาร้อนเนี่ย ทำยังไงถึงได้คะแนนเยอะ ใช้สมบัติพวกนี้นั่นเองครับ อันนี้เก็บเหรียญได้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะ อันนี้ก็เป็นกล่องหัวใจ ยังไม่มีคนส่งมาให้ครับ เพราะว่าผมกดส่งคืนไปหมดแล้ว รางวัลครับผม ก็พวกเตาอบคุกกี้ก็จะได้จากตรงนี้นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ รางวัลอันดับไม่มีอะไร โอเคไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมชวนเพื่อนที่ไม่ได้เล่นคุกกี้มานานเลยก็ได้ครับ มาเล่นกันเยอะๆครับ ด่านแปลกใหม่ทุกด่านครับ ทั้ง episode 2 1 2 3 4 นะครับผมเปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับผมแต่เปลี่ยนขึ้นนิดนึงครับ episode ที่4เนี่ยจะยากที่สุดครับ เพราะว่าระดับความยากถึง 4 ดาวนะเนี่ยเห็นไหมครับ 4 ดาว แต่ episode 3 3 ดาว episode 2 เท่าไหร่วะ episode 2 3 ดาวเหมือนกัน แต่ว่า episode 1เนี่ยง่ายที่สุดนะครับผม episode 1เนี่ยจะด่านยาวขึ้นนะครับผมยาวขึ้นแต่ไม่ค่อยยากนะ ก็มาดูกัน ดูอะไรกันไม่ดูแล้ว จะปิดคลิปแล้วไม่ต้องดูแล้ว <laughs> โอเคนะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ คลิปต่อไปอย่างที่บอกกันครับ เดี๋ยวผมจะมา review คุกกี้รสไดโนเสาร์นะครับผม มาดูกันครับว่ามันจะเด็ดแค่ไหนสำหรับคุกกี้ตัวใหม่ตัวนี้ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย คุกกี้รันครับผม บ๊ายบาย